โอ้ เปิดตัวยากครับด้วยพระเอก เอื้อน สวัสดีครับ มาหยังเขาเอื้อนพระเอกคุณ
อ้าว กังว่าเอิญพระเอกว่าของเขามาอันตัว
พระเอกบ่นี่
พระเอกก็นี่ก็เป็นเป็นได้นี่
มันคือภูแหวนเถอะเนาะบาดเนาะ
มาสร้างว่า
พระเอกรุ่นเก่าเนาะ
บริษัทงามที่ก็ดอเนาะทั้งสุดกับสี่พันแปดผู้นี่นี่เสื้อผ้าไม่มียี่ห้อแดงต้อยจะมาใส่เสลยอยู่ตัวอยู่ตัวใจ
ยี่ห้อยังล่ะ
ยี่ห้อยัง
ยังยัง
ยังผู้ท่านจะซัก
ว่ะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะใจ แป้งบอกเขาไปออกไปดอกนอกแม่นอกผู้ใดท่าหลายผู้ใดงามหลายแป้ง ผู้ใดท่าน้อยผู้นั้นงามน้อย ผู้ใดพอท่านจะท่าคำว่าท่านจะงามอยู่ท่านเวทีนี่
ว่าอันท่าแป้งทีเดียวโอ้ยผมมาไปที่เกียมโต๊ะปูนที่สะดอก
ท่าหลายๆเลยเนาะ แนวของพี่เนาะมือใดก็ได้ค่ายออกสุมือสุมือเครื่องสอบคุยคุณไม่ได้รถก็จะงามก็ดึกเอาเงินกว่าเครื่องของใหญ่บู ของพี่นี่ค่าอะไรเบิดมือ ของสื่อเบิดมือพวกกับบ่ท่า เพราะว่ากันซื้อมันที่ขาดต้อง บนฐานนี่แม่กำไฟนี่ก้อนบาทพนังอยู่ใกล้ๆนี่แม่จะว่าข่อยงามบ่ นั่น <laughs> เห็นว่าเลย จะเป็นมือเจ้าตาเถิงเนาะ
เป็นตัว
บ่ตัวเรางามอีหลีนี่แหละบ่สัตว์เด้อแม่เด้อ คันแม่ว่าหมอแค่นี่งามกว่าหมอลำผู้ชายงามกว่าหมอพุ่น การที่พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บแซ่บถือเลขดูดูด้วยแม่เด้อ แต่ผู้ใดพบมือนำนำให้ถือสูงงวดสูงงวดสูงวิกมีผู้ใดตา ธุ ขอเสียงปรบมือง่ายๆบัดอ๋อ สาธุ เทวดาฟ้าดินเลยพี่น้องผู้ขาถือแกเด้อเลขก็ได้กูถือกันวันที่หนึ่งไก่ถึงสามตัวแค่แค่รถเด้อแม่เด้อเอาคักคักรถผู้ใดพบนำนำให้ถือทุกงวดทุกงวดทุกวิกทุกวิกถ้าผู้ใดพบที่สาห่างห่างไก่ถือเสียห่างละเลขก็ได้ คนบ่ถือเรางวดกูเป็นพบสาร ผู้ถืองวดนาพ้น เอ้าไปไว้กัน